คนที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทยดวงจักรราศีและเฉพาะสายตรงคนที่สนใจในวิชาเลข7ตัว และตรงกว่านั้นโดยเฉพาะ7ตัว9ฐานนะครับและคนที่อยากจะเรียนรู้ในสายของ7ตัว วิชาพยากรณ์7ตัวไม่ว่าจะกี่ฐานก็ได้วันนี้ มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษเร้าใจ มาให้ทุกคนได้สัมผัสนะครับเพื่อเปิดโลกทัศน์ทางด้านการพยากรณ์ นะครับเป็นวิชาการพยากรณ์ นะเหมาะสำหรับทุกคนที่สนใจทางด้านการพยากรณ์ใครอยากจะ เรียนเป็นหมอดูใครอยากเรียนเป็นโหร นะครับก็ท่านสามารถมาลงทะเบียนเรียนได้นะครับสามารถลงทะเบียนเรียนได้นะครับสามารถเรียน ไปด้วยกันได้นะครับมีหลักสูตรดังนี้นะครับ ในคอร์สของ การพยากรณ์นะครับของเรามันมีหลายหลักสูตรนะครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มในตัวของโปรโมชั่นนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรใหญ่ ได้แก่คอร์สโหราศาสตร์ไทยดวงจักรราศีนะครับคอร์สโหราศาสตร์ไทยดวงจักรราศีหลักสูตรนี้ทำการเรียนการสอน1ปีนะครับบอกก่อน คอร์สโหราศาสตร์ไทยดวงจักรราศีเรียนกันแบบละเอียดมากนะครับเปิดเผยกลเม็ดเคล็ดลับเทคนิควิธีการพยากรณ์ ในหลายๆรูปแบบ นะครับในหลายๆรูปแบบนะครับหลักสูตรนี้ กำลังเรียนอยู่นะครับคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะปัจจุบันนี้ สิงหาคมปี67นี่หลักสูตรนี้กำลังเรียนอยู่นะครับกำลังมีการเรียนการสอนอยู่ นะครับเป็นหลักสูตร1ปีเลยนะครับเป็นหลักสูตร1ปีเรียนทุกเสาร์อาทิตย์ นะครับเรียนทุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็ครั้งหนึ่งนะครับเรียนกันประมาณ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงกว่าๆนะครับก็แล้วแต่ช่วงบางทีก็ชั่วโมงกว่าก็มีถึง2ชั่วโมงกว่า3ชั่วโมงกว่าก็มี นะครับนี่คือคอร์สจักรราศีนะครับเป็นคอร์สที่พิเศษพิเศษมากๆนะครับนี่1คอร์สนะครับราคาคอร์สนี้ 19,000 นะครับราคาเต็ม 19,000 นะครับคอร์สโหราศาสตร์ไทยดวงจักรราศีราคาเต็มเรียน1ปีนะครับ 19,000 19,000 บาทแต่ว่าถ้าใครลงทะเบียนเรียนณวันนี้เวลานี้นะครับเรามีของสมนาคุณให้นะครับต่อด้วยเบรกไว้ก่อนในเรื่องของจักรราศีไปดูคอร์สของความรักนะครับทุกท่านคอร์สความรักนะครับคอร์สความรักใครที่เรียนในเรื่องของสาย7ตัวมาก่อน โดยเฉพาะ7ตัว9ฐานนะครับใครมีพื้นฐานสามารถมาลงในคอร์สความรักได้นะครับปัจจุบันนี้คอร์สความรักนะครับราคา 15,999 บาทเห็นไหมเป็นคอร์สที่เรียนกันหนักมากเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างของ ในเรื่องของความรักถ้าคุณมีพื้นฐานในเรื่องของความรักมาเนี่ย พื้นฐานในเรื่องของสาย7ตัวการพยากรณ์เนี่ยสามารถเข้าไปเรียนในคอร์สความรักได้นะครับมันมีความพิเศษมากๆเลยนะครับดูกันทุกอย่าง นะครับในการเลือกคู่ครองการดูในเรื่องของความรักดวงมีเกณฑ์ บางคนมีคู่ไม่มีคู่คนหนึ่งมีคู่กี่คนอะไรต่างๆการเลิกลากันหรือการพบใหม่หรือการที่จะมีคู่มีแฟนอะไรต่างๆคอร์สความรักนะครับรวมถึงการช้อปปิ้งเนื้อคู่ด้วยนะครับเป็นคอร์ส VIP มากๆทำแต่ละคอร์สนะครับทำการเรียนการสอนนานนะครับผมนาน นะครับหลายเดือนหรือเป็นปีนะครับหรือเป็นปีเลยนะครับ และคอร์สสุขภาพนะครับคอร์สสุขภาพทำการเรียนการสอนในเรื่องของ อวัยวะทุกส่วนของร่างกายดวงดาวและระบบในร่างกายทั้งหมดว่าด้วยวิชา7ตัว9ฐาน นะครับ7ตัว9ฐานเข้าไปทำการพยากรณ์ทางด้านของสุขภาพร่างกายทั้งหมดเลยรู้ว่าทั้งคนจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้าง กระทั่งถึงเรื่องของอุบัติเหตุการผ่าตัดหรือเรื่องของการเสียชีวิตการดูอายุไขต่างๆของแต่ละบุคคลคอร์สสุขภาพเป็นคอร์สที่ใกล้ตัวคุณที่สุดเลยนะครับ เห็นไหมอโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนี่ใครสนใจในเรื่องของสุขภาพซึ่งทุกวันนี้เทรนด์เรื่องสุขภาพมาแรงมากๆและมาแรงเป็น10 ปีแล้วนะครับเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเราใช้วิชาการพยากรณ์7ตัว9ฐานเข้าทำการ analyze นะหรือว่าทำการวิเคราะห์วิจัยในเรื่องของดวงสุขภาพของมนุษย์ทั้งหมดเลย นะ ทำการเรียนการสอนเหมือนกับ เป็นโหราศาสตร์ในเชิงการแพทย์ว่าง่ายๆโหราศาสตร์ในเชิงการแพทย์ นะครับเรียนเกี่ยวกับพวกอนาโตมีระบบกายวิภาคของมนุษย์นะครับในคอร์สสุขภาพปกติคอร์สสุขภาพ 9,999 บาท สำคัญนะครับใครคิดว่าสุขภาพ ของคนไม่สำคัญสุขภาพของทุกคนสำคัญทุกคนนะครับถ้าเราปรารถนาเรื่องเงินทองต่างๆเราปรารถนาความร่ำรวยความสำเร็จเรื่องโชคลาภแต่สุขภาพคุณไม่ดีคุณจะมีความสุขไหม กับสิ่งที่คุณได้มาฉะนั้นแล้วตัวสุขภาพสำคัญนะครับ วิชาพยากรณ์เลข7ตัวเป็นวิชาที่เอามา ดูแนวโน้มนะครับว่ามันจะเกิดสุขภาพเนี่ยจะเกิดแบบไหนบ้าง นะครับแล้วก็จะมีวิธีการป้องกันอย่างไรหรือจะมีการแก้ไขในดวงชะตาแบบไหนได้บ้างนะครับคอร์สสุขภาพเป็นคำตอบนะครับราคาไม่แพงเลยนะครับถ้าคุณคิดว่าแพงเนี่ยแสดงว่า โอ้โห ชีวิตคุณนี่เป็นชีวิตที่ถูกมากเลย มันไม่แพงหรอกครับนะครับ 9,000 กว่าบาทเองไม่แพง ไม่แพง นะครับไม่แพง ถ้าคิดว่าความรู้นี่ 9,000 กว่าบาทนี่แพงโอ้โหถือว่าชีวิตคุณสุขภาพคุณเนี่ยมันถูกเกินไปหรือเปล่าไหมถ้ามีคนขอสักล้านหนึ่งตัดนิ้วคุณได้ไหมไหมตัดนิ้วเดียวนิ้วก้อยอย่างเงี้ยจะได้ไหม ตัดแขนเนี่ยเอาให้สัก5 ล้านตัดแขนไปแขนหนึ่งเนี่ย คุณจะเอาไหมถ้า10 ล้านอ่ะตาบอดสักข้างหนึ่งคุณจะแลกไหม ฉะนั้นแล้วไม่ใช่อะไร ครูกำลังจะบอกว่าเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับเงินเพียงหลักพันเนี่ย ถ้าเรารู้วิธีการป้องกันและแก้ไขเป็นเรื่องดีแล้วเราสามารถพยากรณ์คนที่ใกล้ตัวเราได้แล้วก็เพื่อนฝูงหรือคนที่รู้จักหรือคนที่มาดูดวงกับคุณเราพยากรณ์ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับต่อไปหลักสูตรที่สำคัญมากหลักสูตรหนึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรที่ใหญ่นะครับก็เป็นหลักสูตรพื้นดวงและดวงจร เป็นหลักสูตรพื้นดวงและดวงจรนะครับเป็นหลักสูตรที่ใหญ่นะครับเป็นหลักสูตรที่ใช้สำหรับการเรียนรู้ในเรื่องของวิชาเลข7ตัวโดยเฉพาะวิชาเลข7ตัว9ฐาน นะพื้นดวงและดวงจรในวิชาเลข7ตัว9ฐานหรือสาย7ตัวทั้งหมดเลยในสาย7ตัวก็สามารถใช้ได้นะครับเป็นคอร์สพื้นดวงเรียนกับพื้นดวงและแบบจรด้วย มันจรกันแบบไหนพื้นดวงมันอ่านแบบไหนถือว่าเป็นหลักสูตรที่ใหญ่นะครับ ใครเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยทั้งนั้น7ตัว ใครที่เรียนไพ่อยู่ลองมาเรียน7ตัวบ้างไหมใครที่ไม่มีความรู้อยู่อยากเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพลองมาเรียนบ้างไหมคอร์สพื้นดวงและดวงจรเป็นคอร์สก้าวแรก เป็นก้าวแรกของ คนที่อยากจะเป็นหมอดู เป็นก้าวแรกของคนที่อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพนะครับครูอยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนในคอร์สพื้นดวงและดวงจร เป็นหลักสูตรอันยิ่งใหญ่ เรียนตั้งแต่เรื่องดาวเลยตั้งแต่ดาวอาทิตย์ยันไปถึงการพยากรณ์เป็นรายชั่วโมงเลย เป็นรายชั่วโมงชั่วโมงต่อชั่วโมงนาทีต่อนาทีได้ทำนายได้เป็นหลักสูตรที่ใหญ่นี่คอร์สนี้เรียนกันเป็นปีเลยนะครับนักเรียนปัจจุบันเนี่ยพื้นดวงและดวงจรเนี่ย นะครับราคาไม่แพงเลยถูกมากถูกมาก นี่ขนาดแบบราคานี่เกือบ 20,000 นะคอร์สพื้นดวงและดวงจร ปัจจุบันนี้ราคา 9,999 บาทเอง 9,999 บาทเองนี่สอนทั้งปีเลยนะครับพื้นดวงและดวงจรมีทั้งหมด ปัจจุบันนี้มีทั้งหมด80กว่าตอนละ85ตอนนะครับ เกือบร้อยละ85เดี๋ยวต่อไปจะเป็น100ตอนแล้วนะครับนักเรียนทุกคนเป็นหลักสูตรที่ใหญ่นะครับเหมาะสำหรับทุกคนเลยที่อยากมีความละเอียดอ่อนในการพยากรณ์บางคนเนี่ย บางคนยังไม่รู้ว่าการพยากรณ์คือบางคนรู้แต่ว่าพยากรณ์ยังไม่ได้พยากรณ์ยังไม่คล่องพยากรณ์ยังไม่เป็นทำนายยังไม่ได้อ่านดวงไม่เป็น โยงความสัมพันธ์ยังไม่ได้นี่เลยครับพื้นดวงและดวงจร นะครับเหมาะสำหรับทุกคนที่ ทำการปูพื้นฐานใหม่ทั้งหมดนะครับ ในสายของ7ตัวนะครับโดยเฉพาะ7ตัว9ฐานคอร์สต่อมานะครับเป็นคอร์ส365ดวงชะตา365ดวงชะตานะครับทุกคน365ดวงชะตาเป็นคอร์สที่ ทำการเรียนการสอน ในสายวิชาพยากรณ์7ตัว นะครับใช้วิชา7ตัวเลข7ตัว9ฐานในการพยากรณ์นะครับซึ่งมีดวงตัวอย่างทั้งหมด365ดวงโอ้โหแม่เจ้าจะเยอะไปไหน365ดวงอ่ะ ดูดิ เยอะจริงๆ ครูทำการสอนนะครับขึ้นแต่ละดวงแต่ละดวงแต่ละดวงนะครับดวงหนึ่งใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง ถึง4ชั่วโมงก็มีนะครับ2ชั่วโมงกว่าๆถึง4ชั่วโมง อย่างเร็วไม่ได้อะไรเลยเนี่ย1ชั่วโมงนะมีแน่ นะครับ1ชั่วโมงเรียนกันแต่ละตอนเนี่ยตาแฉะไปเลยนะครับทุกท่าน ตอนนี้ยังเรียนกันอยู่นะครับทำการเรียนการสอนอยู่นะครับในคอร์ส365ดวงชะตาตอนนี้เรียนไป100กว่าดวงแล้ว100กว่าแล้วแหละเหลืออีกตั้ง200กว่า โอ้ใครมาลงเรียนตอนนี้โคตรคุ้มบอกเลยโคตรคุ้มมากไม่รู้จะคุ้มไปไหน คุ้มยันชาตินี้ยันชาติหน้าเกิดอีก5ชาติยังคุ้มอยู่เลยไม่รู้อะไร365ดวงชะตาน่ะแล้วแต่ละดวงแต่ละจุดโอ้โหนี่ตีแผ่ยังกะเอ็กซเรย์ ไหน ใครชอบในการพยากรณ์ในสาย7ตัวนะครับเป็นก้าวแรกใครที่ไม่มีความรู้เรื่อง การพยากรณ์ใครที่เคยเรียนแล้วแต่ว่าอ่านดวงยังไม่เป็นเลยอ่านยังไม่คล่องเชื่อมโยงไม่เป็นมันเชื่อมกันยังไงมันอ่านกันยังไงมันถอดรหัสยังไงแปลความหมายยังไงนี่คอร์สนี้เลย365ดวงชะตา นะครับเป็นคำตอบ คุณจะรู้เลยว่าคุณมาเรียนแล้วคุณจะแบบโอ้โห มายังไงแค่เห็นแค่ได้ยินชื่อรู้เนี่ยไปเกิดทำนายได้แล้ว เรื่องไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยถูกมากถ้าเทียบแล้วเนี่ยคอร์สเนี่ย2 ปีเข้าไปแล้วนะ คอร์ส365ดวงชะตาทีแรกครูว่าจะวางแค่สอนแค่ปีเดียว ทีแรกครูจะสอนปีเดียวเอาไปเอามาตอนนี้ฟาดไป2 ปีแล้วนี่ยังไม่จบเลย แล้วน่าจะเผลอๆน่าจะ3 ปีกว่าโดยซ้ำเนี่ย3 ถึง 4 ปีด้วยมั้งเรียนสอนเนี่ย365ดวงชะตาเนี่ย ไม่รู้จะเยอะไปไหนแม่หลักสูตรเอาเข้าจริงๆน่าจะ3 ปีเกิน3 ปีแน่ๆเลย ความจริงกะ concept ไว้ว่า365ดวงชะตานี่จะเป็นหลักสูตรที่จะเรียนทุกวัน ตั้งเป้าไว้ว่าเรียนทุกวัน หลักสูตรนี้เรียนทุกวัน และเรียนวันละดวงวันละดวงวันละดวงจนครบ1 ปี แต่เข้าจริงๆมันมีเหตุ เรียนบางทีก็ได้เรียนบางทีก็ใหม่เนื้อหามันเยอะบางทีก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ น่าจะเป็นหลักสูตร3 ปีมากกว่านะ <laughs> น่าจะเป็นหลักสูตร3 ปีดวงชะตานะครับทุกท่าน เอาเป็นว่าคุ้มแล้วกันปัจจุบันเนี้ยราคาคอร์สเนี้ยนะครับจริงจริงแล้วราคอร์สเนี้ยนะครับ365ดวงชะตา ราคาพูดจริงๆนะ 36,000 กว่าบาทนะครับบอกก่อน ไม่มีที่ไหนเลย ไม่มีที่ไหนที่แบบโอ้โหเรียนแบบโคตร hard มาก hardcore มากนะครับ 36,000 กว่าแต่คราวนี้เนี่ยทำการลดราคาให้กับนักเรียนปัจจุบันคอร์สเนี้ย นะครับอยู่ในราคา 16,999 บาท365ดวงชะตานะครับปัจจุบันนี้ 16,999 บาทแต่ปัจจุบันนี้ยังเรียนอยู่นะครับยังเรียนอยู่ ถ้าคุณคิดว่าโอ้โห มัน แพงถ้าคิดว่าแพงนี่โอ้โห นักเรียนต้องมาดูเวลาเรียนจริงๆนะครับทุกคนจะเข้ามาเห็นในเวลาเรียนในห้องเรียนจริงๆถ้าเธอจะบอกว่าโคตรถูกเลย ถูกมาก 10,000 กว่าบาทใช้พยากรณ์ ทั้งชีวิตยังไม่หมดความรู้เลย ไหม ใช้พยากรณ์ไปอีก300กว่าชาติยังไม่หมดความรู้เลยโหเยอะจริงๆนะครับบอกเลยนักเรียนทุกคนคนที่สนใจรีบติดต่อเลยนะครับอ้าว สรุปแล้วง่ายๆทั้งคอร์สโหราศาสตร์ดวงจักรราศีคอร์สความรักคอร์สสุขภาพพื้นดวงและดวงจรและ365ดวงชะตา1 2 3 4 5 5คอร์สนี้ พิเศษ5คอร์สนี้ฟังนะครับ5คอร์สนี้ดวงจักรราศีความรักสุขภาพพื้นดวงและ365ดวงชะตา5คอร์สนี้ใครลงคอร์สใดคอร์สหนึ่งฟังนะครับ เฉพาะวันนี้จนถึงเวลาไหนกี่ทุ่ม จนถึงเวลาเที่ยงคืนนะครับฟังนะครับทุกคนเฉพาะวันนี้โปรโมชั่นสุดๆวันแม่นะครับเพราะครูก็มีแม่เหมือนกันครูทำเพื่อแม่แล้วกัน <laughs> รายได้ส่วนหนึ่งจะแบ่งให้แม่ รายได้จากการเรียนการสอนส่วนหนึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะส่วนหนึ่งนะ ถ้าให้แม่หมดเดี๋ยวกลัวแม่ดีใจช็อกนะกลัวแม่ช็อกวันแม่ไม่เอาให้ส่วนหนึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจากการรับสมัครนักเรียนโรงเรียนครั้งนี้ไม่ว่าคุณจะลงคอร์สใดคอร์สหนึ่งก็ได้นะครับฟังนะครับ เรามี ของพิเศษมูลค่ามากกว่า 20,000 บาทให้นะโอ้โห เอาไม่เจ้า ให้อะไรมาล่ำมาเหลือให้เกินกว่า 20,000 มีแถมเอาฟังมีแถมอะไรบ้าง มันมีหลักสูตรพื้นฐาน มันมีหลักสูตรพื้นฐานของ7ตัว9ฐานนะครับเรียนกันแบบตะบี้ตะบันเรียนเลยหลักสูตรนั้นนะ1 ปี ให้ฟรีนะครับ ทุกคนอาจจะไม่เคยเข้าไปเรียนในหลักสูตรพื้นฐานหรือทุกคนบางคนอาจจะเคยสัมผัสมาแล้วหลักสูตรพื้นฐานให้ฟรีไปเลยเรียน1 ปีเต็มๆนะครับเป็นคลิปวิดีโอให้หมดแล้วสามารถเข้าไปเรียนได้เลยนะครับ2แถมฟรีหลักสูตรเลข7ตัว9ฐานมืออาชีพเป็นหลักสูตรที่ว่าด้วยกลเม็ดเคล็ดลับในการพยากรณ์ในมุมต่างๆของ7ตัว การทำนายเลข7ตัว9ฐานโดยพิสดารนะครับโดยพิสดาร นะครับหลักสูตรเลข7ตัว9ฐานมืออาชีพเป็นคอร์สที่สอน1 ปีเหมือนกันรวมแล้วกับคอร์สพื้นฐานรวมเป็นสอน2 ปี ซึ่งใน2 ปีเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอหมดแล้วนะครับ มีจำนวนคลิปมากกว่า100 ตอนนะครับ100 กว่าคลิปนะครับเผลอๆจะเกือบ200ละ100 กว่าคลิปนะประมาณเนี้ย นะครับให้ฟรีเอาไปเลยมูลค่าเกือบ 20,000 แล้วนะครับในตัวเนี้ยแล้วก็จะมี ยังแถมไม่หมดนะมีอีก แถมปู่ฤาษี จะคุณจะเป็นนักคุณจะเป็นโหรจะเป็นหมอดูต้องมีครูบาอาจารย์นี่ล็อกเก็ตบรมครูโหราศาสตร์ดูครับล็อกเก็ตบรมครูโหราศาสตร์นะครับแถมให้เลยครับเอาไปเลี่ยมทองห้อยคอได้เลยนะครับเลี่ยมทองห้อยคอได้เลยสวยงามมากอยู่ในกล่องกำมะหยี่ เห็นไหมอยู่ในกล่องกำมะหยี่นะครับข้างหน้าเป็นรูปปู่ฤาษีปู่โหรนะครับล็อกเก็ตขาวดำนะครับสวยสวยมากๆเลยนะครับข้างหลังเป็นมวลสารนะครับไม่ใช่ล็อกเก็ตเปล่านะครับข้างหลังมีมวลสารนะครับ มีมวลสารนะครับผงพุทธคุณต่างๆนะครับผงอิทธิเจผงปัทมัง ผงสำริดเยอะแยะมากมายเลยนะครับทำจากผงพุทธคุณต่างๆนะครับเลี่ยมทองห้อยคอได้ ปกติแล้วล็อกเก็ตนี้นะครับราคา699 บาทนะครับ699 บาทนะครับนี่เราแถมให้ฟรีนะครับเป็นที่ระลึกล็อกเก็ตบรมครูโหราศาสตร์ งานไหว้ครูชมรมโหรเศรษฐีครั้งที่3นะครับ แถมให้ นะครับและต่อมาแถมอีก เป็น ล็อกไม่ใช่ล็อกเก็ตเป็นพระผงเป็นผง บรมครูปู่ฤาษีโหรรุ่นแรกนี่ครับ ประสบการณ์เยอะนะครับเป็นพระผงเป็นเนื้อผงนะครับปู่ฤาษีโหรหรือปู่โหรนะครับเห็นไหมปู่ฤาษีดูดวงไหมครับนี่ครับสร้างจากผงพุทธคุณต่างๆเช่นกันนะครับผงสำริดนะครับมีการกดโค้ดด้วยนะครับเป็นรูปปู่ฤาษีถือกระดานชนวนนี่แถมให้นะครับเอาไปเลยครับองค์หนึ่งนะครับเอาไปเลี่ยมห้อยคอได้เลยจะเป็นนักพยากรณ์เป็นโหรแล้วนะครับเป็น หมอดูต้องมีครูบาอาจารย์นะครับนี่เอาไปติดตัวห้อยคอได้เลยแล้วก็มีสีผึ้ง แถมสีผึ้ง3ตลับนะครับสีผึ้ง3ตลับ นะครับ สีผึ้ง3ตลับ นะครับสีผึ้งในลักษณะแบบนี้คล้ายๆแบบนี้จะเป็นอีกบันดาลทรัพย์นะครับเป็นสีผึ้ง3ตลับนะครับในคอร์สพิเศษเหล่านี้สีผึ้งตลับหนึ่งราคา 1,299 บาทนะครับ 1,299 บาทให้ไปเลย3ตลับนะครับมูลค่า3-4,000 4,000 กว่าบาทเอาไปเลยนะครับและยังมีเสื้อโหรเศรษฐี2ตัวนี่เสื้อคล้ายๆเหมือนที่ครูใส่นะครับเป็นเสื้อคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่นะอันนี้ที่ครูใส่จะเป็นรุ่นเก่าเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นเสื้อรุ่นใหม่นะครับอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ แขนอย่างนี้แขนธรรมดา นะครับมีเสื้อยืดนะครับเสื้อยืดคอกลมนะครับเสื้อยืดคอกลม นะครับเสื้อยืดคอกลมเป็นเสื้อรุ่นใหม่นะครับไม่ใช่รุ่นนี้นะครับเป็นเสื้อโหรเศรษฐีนี่เห็นไหมเป็นเครื่องแบบพร้อม มาเรียนแล้วได้ความรู้ได้วิชา มีเสื้อใส่ด้วยนะให้เสื้อพร้อมเลย มีสีผึ้งเอาไปทาปากเลย เวลาพยากรณ์แหม เห็นไหมลูกค้าตึมแหม มีปู่ฤาษีด้วยห้อยคอไปเรียกห้อยคอเลยจุดธูป9ดอกบอกปู่ฤาษีได้เห็นไหมถ้าบอกว่าองค์ใหญ่ไปนี่ตั้งที่พานได้องค์เนื้อผงส่วนองค์ที่เป็นล็อกเก็ตนี่ห้อยคอได้เลยเห็นไหมเลี่ยมห้อยคอสวยๆได้เลยโอ้โหนี่ให้ขนาดนี้ เสื้อให้2ตัว มีสีขาวสีแดงนะครับเสื้อให้2ตัวโอ้โหนี่ของแจกมูลค่า 20,000 เข้าไปแล้ว แจกกี่อย่างเนี่ยแจกคอร์สพื้นฐานคอร์สมืออาชีพปู่ฤาษีล็อกเก็ตเนื้อผงสีผึ้งอีก3ตลับ สีผึ้งอีก3เสื้ออีก2ตัว9ชิ้น ของแถม9ชิ้น 20,000 บาท ณวันนี้และเวลานี้นะครับจนถึงเที่ยงคืนนี้นะครับเหลือเวลาอีกประมาณ5ชั่วโมงครึ่งอีก5ชั่วโมงครึ่งคุณตัดสินใจได้เลยนะครับ ถ้าหมดเวลานี้แล้วไม่นะครับ จะไม่มีแถมทุกกรณีนะครับจะไม่มีแถมนะให้ไลน์มาที่นะครับ ไลน์หรือโทรมาก็ได้หรือเฟซ inbox มาที่เพจนี้ก็ได้นะครับหรือไลน์มาที่087 594 5678นะครับ594 5678นะครับอันนี้คือไลน์นะครับ add ไลน์มาหรือ inbox มาที่เพจนี้ก็ได้โอเคนะครับเหลือเวลาอีก5ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าคุณไม่รีบนะครับจะพลาดโอกาสดีๆนะครับบอกก่อนแถมมากกว่า 20,000 บาทอีกนะครับให้เรียนฟรี2หลักสูตรปังๆเลย นะครับไปดูอีก2หลักสูตรที่สำคัญนะครับขอพูดนิดนึง ในหลักสูตรคอร์สดาวกระทบฐาน หลักสูตรคอร์สดาวกระทบฐานเป็นหลักสูตรใน สายวิชาการพยากรณ์เลข7ตัว9ฐาน นะครับว่าด้วยการพยากรณ์ในฐานที่3ฐานที่4ฐานโดยเฉพาะฐานที่4ซึ่งเป็นฐานหัวใจหลักของวิชาเลข7ตัว9ฐาน และในหลักสูตรดาวกระทบฐานนี้เป็นหลักสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่ ทำนาย แบบวิชา7ตัวทุกแขนง ใครที่มีวิชา7ตัวใครที่เรียนมาแล้ว7ตัว3ฐาน4ฐาน7ตัว4ฐาน7ตัว5ฐาน6ฐาน7ฐาน8ฐาน9ฐาน11ฐาน หรือจะกี่ฐานก็ช่าง คุณสามารถเรียนคอร์สตัวนี้ได้นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรดาวกระทบฐาน บอกแค่วันเดือนปีเกิดปุ๊บสามารถทำนายได้เลย ทำนายกลางอากาศก็ได้ครับในหลักสูตรนี้นะครับ สามารถทำนายกลางอากาศได้เลยนะครับในหลักสูตรดาวกระทบฐานซึ่งเป็นหลักสูตรที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของการพยากรณ์เลข7ตัวนะครับ เป็นหลักสูตรที่สำคัญมากขอแนะนำนะครับในหลักสูตรดาวกระทบฐานเนี่ยนะครับความจริงราคา เป็นหมื่นนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยราคายังดึงเอาไว้ในการเรียนลงทะเบียนเรียนนะครับก็คือ 5,555 บาท5555 บาท 5,555 บาท อ้าวถ้าใครลงหลักสูตรนี้แถมฟรีในโปรโมชั่นวันแม่นะครับแถมเสื้อให้1ตัวนี่เสื้อยืด1ตัวไปเลยเสื้อโหรเศรษฐีปู่โหนเนื้อผง1องค์นี่ครับ ปู่โหน1องค์สติกเกอร์ติดมือถือ มีสติกเกอร์ด้วยนะ สวยมากๆขอบอก แต่ไม่โชว์หรอกให้คนเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเรียนเห็นเท่านั้นจะไม่โชว์ของดีไม่จำเป็นต้องบอกหมดใช่ไหม เดี๋ยวส่งไปให้โอนเงินปุ๊บลงทะเบียนปั๊บส่งติ๊กเกอร์ให้เลยติ๊กเกอร์ติดมือถือนะครับสติ๊กเกอร์ติดมือถือปลุกเสกเรียบร้อย2แผ่นเอาไปเลยครับ นะครับ ถูกมากนะครับเป็นคอร์สที่ราคาไม่แพงเลยแล้วก็ของแถมเยอะด้วย นะครับ เฉพาะในวันนี้ถึงเที่ยงคืนนะครับถึงเที่ยงคืนวัน12 สิงหาคม 67เหลือเวลาอีก5 ชั่วโมงครึ่งใครอยากเรียนก็เรียนใครจะลงก็ลงนะครับรีบติดต่อเพจด่วนๆนะครับอีกคอร์สหนึ่งได้แก่คอร์สการชะตาไหม คอร์สการชะตา คอร์สการชะตาเนี่ยครับเป็นหลักสูตรที่เรียนเกี่ยวกับการพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของ7ตัว เรื่องการพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของ7ตัวการพยากรณ์เกี่ยวกับดวง ชะตาที่ ไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดในการพยากรณ์ถามมาต่อไปการพยากรณ์ที่เป็นลักษณะของการจับยามทำนายเลย การพยากรณ์ในลักษณะของใช้ดวงโหรทายหนู ดวงโหรทายหนูในการพยากรณ์นะครับการชะตา เป็นหลักสูตรที่ไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดนะครับในการพยากรณ์ถามมาตอบถาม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 ตอบและถามตอบนะครับนักเรียน <laughs> พยากรณ์ได้เลยแล้วที่ไหนได้แม่นมาก แม่นมากๆการชะตาครับนักเรียนตัดปัญหา ไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิดตัดปัญหาอยากรู้ปัญหาอะไรถามถามถามตอบตอบตอบการชะตาครับนักเรียน หลักสูตรนี้นะครับ หลักสูตรนี้ราคา 7,999 บาทนะครับทำการเรียนสอน หลายเดือนนะครับค่อนปีแล้วนะครับการชะตาเนี่ยค่อนปีนะครับแถมถ้าสมัครวันนี้นะครับวันแม่แถมเสื้อฟรีนะครับเสื้อโหรเศรษฐีฟรี1ตัว แถมเสื้อโหรเศรษฐีฟรี1ตัวนะครับแล้วก็สีผึ้ง2ตลับ นี่สีผึ้งก้าวหน้ามหาลาภนะทาแล้วโชคลาภปังๆเฮงๆรวยๆถูกหวยใครอยากถูกหวยฉันนะสิฉันนะสิเอาไปเลยนะครับ2ตลับลงคอร์สนี้นะครับเนื้อแล้วก็ต่อด้วยปูฤาษี ปูฤาษีเนื้อผงเห็นไหมเนื้อผง อีก1องค์เห็นไหมครับเอาไปเลี่ยมห้อยคอได้เลยนะครับครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มาก ปลุกเสกมาอย่างดีและก็สติกเกอร์มหามงคล2แผ่นสติกเกอร์ติดมือถือนะครับสติกเกอร์มงคล2แผ่นนะครับโอ้โหนี่ก็แถมอีกเยอะนะเนี่ยโอ้โหรวมกันนี่แถม หลายพันเหมือนกันนะครับ เอาไปเลยนะครับโปรโมชั่นจุกๆสำหรับวันนี้ นะครับ ไล่เรียงมาให้ฟังแล้วครับมูลค่าเกิน 20,000 บาทนะครับ ใครลงใครฟังไม่ทัน รีบ inbox มาถามแอดมินนะครับรีบ inbox มาที่เพจนะครับ สอบถามรายละเอียดของหลักสูตรนะครับภายในวันนี้เหลือเวลาอีก5โมงกว่าๆ5ชั่วโมงกว่าๆนะครับรีบ inbox มานะครับใครลงเรียนทั้งหมดในคอร์สดวงจักรราศีความรักสุขภาพพื้นดวงและดวงจร3 6 600 365ดวงชะตาดาวกระทบฐานและการชะตานะครับทั้งหมดนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆรวมมูลค่ากว่า 20,000 บาทนะครับรีบ inbox มา เราให้มากกว่าที่เรียนอีกนะครับนักเรียนโอเค นะครับ อาจารย์พลใครๆก็รู้นะครับเปิดคอร์สมานักเรียนมาลงเรียนเยอะมากนะครับบอกก่อนไม่ได้โม้จริงๆนะครับนักเรียนให้ความสนใจมาลงเรียนกันเยอะมากทำไมเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะเขาเห็นผลจริงนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ อ้าว เรื่องของความโชคดีเป็นเรื่องของคนไขว่คว้านะครับความโชคดีเป็นเรื่องของคนไขว่คว้าและ ครูจะบอกว่าวิชาความรู้ต้องแพงเสมอ วิชาความรู้ต้องแพงเสมอนะครับต้องแพงเสมอความรู้ไม่ถูกนะครับ ความรู้และเราคือจะไม่ดูถูกนะครับความรู้ต้องมีคุณค่ามีราคามีคุณค่า แล้วเป็นความรู้ที่ดีจริงๆนะครับโอเคนะครับรีบติดต่อมา LINE 0875945678 ทักเพจทัก inbox รีบทัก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 มาเลยนะครับภายในหลักสูตรเหล่านี้มีของสมน้ำหน้าคุณให้แล้วเจอกันในห้องเรียนนะครับทุกคนแล้วเราจะได้เรียนด้วยกันนะครับวันนี้พอแค่นี้นะครับรีบๆครับอีก5ชั่วโมงสวัสดีครับ